สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านเพชรแทรกเตอร์แทรกเตอร์ฟาร์มตลาดรถไถมือสองจังหวัดขอนแก่นนะคะ วันนี้นะคะน้องจะพาลูกค้ามาชมรีวิวรถรุ่น M เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะราคาเงินสดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ แต่ว่าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการซื้อเป็นเงินผ่อนนะคะ ราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ เราไปรับดูรับชมพร้อมกันนะคะว่า เอ็ม เก้าห้า คันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วก็สภาพรถสภาพเครื่องนะคะ การขับเคลื่อนเป็นยังไงนะคะ ไปชมพร้อมกันได้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวจะคันนี้นะคะเป็น เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะราคาเงินสดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าลูกค้าท่านไหนนะคะที่อยากจะได้เป็นรถเงินดาวนะคะ คันนี้ก็สามารถดาวได้ผ่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าเป็นรถเงินดาวราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ถ้าเป็นรถเงินดาวราคาจะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ดาวที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ คันนี้นะคะ ราคาเงินสดอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทนะคะ ราคาเงินดาวอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาท ดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เครื่องกีเครื่องเดิม เกียร์เดิมนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลยเนาะ คันนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ผ่านไปผ่านมาแวะเข้ามาลองขับลองเครื่องได้ที่ร้านของเราเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูที่เครื่องรถนะคะ ว่าเครื่องจะสตาร์ทติดง่ายแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวก็รบกวนพี่ช่างเลยค่ะ อ่า คันนี้ควันไม่ขาวนะคะ ระบบไฮดรอลิกดีนะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ทุกจุดนะคะ โอเค สำหรับราคานี้นะคะ เราตรวจเช็ค ให้นะคะ ตรวจเช็ครถพร้อมใช้ให้ก็คือเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตรวจเช็ครั่วซึมนะคะ เปลี่ยนถ่ายของเหลวตรวจเช็ครั่วซึมนะคะ ตรวจเช็คระบบไฟนะคะ ระบบขับเคลื่อนให้ลูกค้านะคะ ระบบไฮดรอลิกนะคะ ตัวนี้ก็คือเราจะเช็ครถให้ลูกค้าก่อนใช้งานนะคะ ลูกค้ารับรถไปนะคะ ลูกค้าสามารถพร้อมใช้ได้ทันทีเลย ร้านของเรานะคะเพชรแทรกเตอร์แทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะเพชรแทรกเตอร์แทรกเตอร์ฟาร์มตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นนะคะ ตัวนี้ลูกค้าอาจจะงงว่าทำไมอากาศท่อกรองอากาศถึงมาอยู่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมเขาต่อออกมาเนาะ ไม่มีผลใดๆกับการใช้งานนะคะ นี่ ขับเคลื่อนได้ปกติเลยนะคะ อ่า คันนี้นะคะราคาอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่น บาทราคาเงินสดนะคะ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นราคาเงินดาวน์จะอยู่ที่ เก้าแสนห้าหมื่น บาทดาวน์เริ่มต้นที่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานพวนนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปจะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานพวนนะคะ ระบบขับเคลื่อนทุกจุดนะคะ ใช้งานได้ทุกจุดทุกมุมเลย เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะ เครื่องแน่นๆเกียร์ดีๆนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาลองขับลองเครื่องได้ที่ร้านเลย เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะคะ เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศเลย ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะคะ อ่าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะสอบโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ค่ะ ย้ำเบอร์โทรอีกครั้งนะคะ ศูนย์ แปด ห้า แปด ห้า สอง เก้า ห้า หนึ่ง ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด เก้า ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ แปด ค่ะ เอ็ม เก้าห้าสี่ศูนย์ นะคะ จดทะเบียนใช้งานปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะว่าคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวรอให้พี่ช่างเขาทดสอบสมรรถภาพให้เราดูอีกสักพักหนึ่งนะคะ นี่ อ่า ลูกค้าสามารถเข้ามาลองรถที่ร้านได้ทุกวันเลยนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลบ้านเป็ดจังหวัดขอนแก่นค่ะ เราไม่มีวันหยุดนะคะ ลูกค้าเข้ามาที่วันไหนก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานนะคะ ชั่วโมงการทำงานแล้วก็ดูเครื่องยนต์นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดฝากระโปรงนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดดูเครื่องยนต์เนาะ นี่ เดี๋ยวรบกวนพี่ช่างนะคะ เปิดเครื่องยนต์ให้นะคะ เราจะมาดูเครื่องรถกัน อ่า นี่นะคะ เครื่องเดิมเกียร์เดิมทุกจุดเลยเนาะ ลูกค้าท่านไหนอยากดูจุดไหนเพิ่มนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ ชั่วโมงการทำงานนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงนะคะ ชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ สตาร์ทติดง่ายเนาะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับดูรับชมด้วยนะคะ แล้วคันคลิปหน้านะคะ เราจะพาลูกค้าไปดูรถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ เรามาติดตามพร้อมกันเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ